เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
แหม
อยู่กับผมช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งครับวันนี้ เบิ้งช่างในบายดากให้ครับพี่น้อง แห้งว่ะ
อันนี้อันนี้ตัวเก่า
มันมันแห้งแห้งมานี่
เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้เนาะ จัดให้แน่
หนุนตะล้อแผ่นวันนั้น
เป็นไร
แผ่นหลุมนี้เนี่ยหน่อย
ก็อยู่ในท้ายรถ
อ่ะมา
จะหนุนก่อนไม่ใช่เหรอ
เหรอ
หนุนอะไร
อ่ะจะทำอะไรจะหนุนก่อน
หนุนข้างนอกนี่ไม่เกี่ยวกัน
เข้านี่ไม่ได้เหรอ
ก็ถอดออกก่อน แล้วก็หนุนเลย
เนาะ
เอาเลย
<laughs> เอาลูกพี่ก็ลูกน้องเอาจังไดนี่ <laughs> สังในบอกว่าบ่แห้งบ่กลับครับวันนี้ เดี๋ยวจะเอาไปแข่งเลย <laughs> ลงสนามเลยครับ สนามฟุตบอลเนี่ย <laughs> โอ้ ถ้าบีก็สร้างเราครับจูนมือครับพี่น้อง <laughs> จูนมือ <laughs> ยังได้ปะ ฮะเข้ามาเร็วปะ
มันขึ้นมานี่แล้ว
เออเดี๋ยวมัน
เออในใจอยู่นี่
ขั้นเก่าขั้นเออขั้นเก่าข่อยคำนี่ด้วย
ค้ำเลยไปยัง ตัดมานี่แล้วก็
มันก็เชื่อมอยู่
ตั้งตัวนี้ขึ้น
แมน ตัดมาทางบีเลย ตัดก่อนจังต่อออกมา
เออเดี๋ยว
อ่ะนี่ครับ
อันอันแม่นเราบอกหัน ดึง
อืม บ่ได้ง่ายไปเลยเนาะ เข้าแล้วครับ บ่ได้บ่ได้เอียงเอียง
เข้ารวยรวยเลย
เอียงเอียง อืม ช่างในจัดให้ครับ แต่งเต็ม เดี๋ยวจูนให้ครับจูนมือเลยเฮาบ่ต้องขึ้นแท่นมันมาสั่งเฮาจูนมือเลยเนาะ
หายดี
อ่าเอาแบบ ปึ๊ดปึ๊ดเลยเด้อ
แข็งปื๊ดแข็งปื๊ดเลย
อืมเอาแบบแบบคักๆเลย เสียเอาไปลงสนามเจ้าเงาะ
รวยเลยสุดแล้วละเอาหนุนหนุนสุดแล้ว
เอาอีกหน่อยอีกหน่อยมันของมันพอดี
สุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ
เอ้ย
<laughs> มันพอดี
ฮะ
มีช่องว่าง มันสุดแล้ว
มันมีแหวนอยู่ไง
เอาเข้าอีกหน่อยมันจะพอดี
แหวน
มึงหมุนมันเนาะมันก็หมุนต่อ ตัวนี้
อืม
ล็อกบ่
ล็อกแน่น
อยู่หัว
อันนี้เหรอ
เออมันใช้แหวนตะปิงตามหลักมันต้องเป็นแผ่นเหล็ก
แล้วจะปิ้งก็ได้ใส่รถ
หน่อย
ตามหลักมันต้องเป็นแผ่นเหล็ก
มันก็เห็นมากแล้วเนาะ
อืมมันแต่งมากเนาะ
ก็ทำมาแล้วปั๊มดู
นี่นะอืม
ทำมาแล้วก็รอยทากาวของ
ปกติมันใส่แหวนแหวนพับล็อก
ของเดิมๆมันมันจะไม่มีกาวทาเลย
นั่นแหละ อ๋อ เนี่ยมันวิ่งมันกระพืออะพุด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 เหมือนกำมนาเลย
อะไรเบอร์สิบอยู่ข้างบน ของมันเดิมๆมันจะไม่มีกาวทาถอดดึงออกได้เลย
อืม สังในบอกว่าเขาแต่งมาแล้วครับพี่น้อง เขาแต่งมาแล้วก็บ่เป็นหยัง เขาก็แต่งอีกแม่นบ่
อะไร
มันตามบน มันมักจะหมุน
แล้วทำไมมันหมุนออกมา
อ่า
หมุนเข้าไปด้วย
หมุนเข้าไป <laughs> จระบีวะ สั่งในนี่ถอดปั๊มลงมาเลยครับพี่น้อง ถอดปั๊มอย่างเดียวครับ อาจารย์ดำยกล้อมานี่แล้วเจ้า ยกล้อหลังนะ
มาสัก
ไม่ไหวเลย ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์
มันจับไหม
จับล่างมา
ละมันขาด มัน ใช้เย็น ขึ้นไปแล้วมาดู
มันบ่มีสปริงหยังใส่คือกับมะนาวบ่สั่ง เอาแบบเต้นดงๆคือกบโหลดนะ
ที่เด่น
นี่เคลียร์
นี่กลึบ
ชิ้นเหรอ
พอดีฮิฉัน
ไม่ใส่ชิ้นเหรอ
เฮ้ยมันใส่ชิ้นกันนะ
เอาขอใส่ทั้งทั้งตัว
อืม
เอาหีตากูจะเห็นหรือเปล่า
เฮ้ย
อืม
เอาก่อนไปดิมันต้อง
โอเค
มันต้องอยู่ข้างใน
เมื่อกี้มันอยู่ข้างในแล้วอะ
เอาสามครับพี่น้องเฮ็ดปั๊มรถแล่นนี่สามคนเด้แต่ว่าเฮ็ดปั๊มรถเกี่ยวนี่ผู้เดียว <laughs> คันละคนเลย <laughs> ช่างล้อ
เอามีใส่ปลายชิ้นปลายใส่อะไร
มันต้องเสียบไปสกุลไลลงไปเลย
มันมันไม่สนิท
มันไม่สนิทหรอ
เออนั่น ไหนขอกูยืมดิ โอ้ยจะไปได้หรอเนี่ย ใช่เหรอ
อะไร ได้ถูกนะ
มีเมื่อกี้
ไอตัวที่มันดูดๆไปไหนวะ
ก็นั่นแหละตัวนั้นเนี่ยตัวเมื่อตะกี้นี่เนี่ยตัวมันดูด
เฮ้ย
แหม สวยเลย โอ้โห
ต้องแม่เหล็กแล้ว
เออ
เพื่อให้ควงตัวให้รถกับกินปลาไหลมาไป
ครีมปากหนานี้
โอ้โหถ้าแบบนี้นี่สวยเลยครับ <laughs> ได้การครับพี่น้อง
แต่ว่ามันเห็ดยาก
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เบิ่งเอาครับเฮ็ดเอาเองก็ได้ครับเนาะสร้างในเฮ็ดเอาเองแล้วก็ได้เอิ้นสร้างในเขาล่ะ ได้เสยปะ อืมว่ะ
มันบ่แห้งว่ะเดี๋ยว
อืมมันบ่แห้ง
ถ่ายมันแห้งๆกันไม่เล็ก
เนาะ โอ้ เบิ่งครับพี่น้องมึง เอาไปควงอีกวะ แม่งว่ะ
ที่ของง่าย
โอ้
แห้งทั้งหมด
มันไม่เสียไม่ใช่แข่งง่ายยิ่งอยู่ขนาดอยู่ข้างนอกยังเอาเข้ายาก
อืม
โอเคใช่ไหม
อะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเสร็จละ
ไฟไฟ
เห็นว่านี่
เออกดเลย
เอา
กดสิ
เอาส่งให้
นี่นะกดกดไหลลงไปหน่อยดิ เออฟังไว้แล้ว
ช่างในบอกต้องแรงครับ เรียบร้อย
บัว
บอกเขาโอ้โห ผู้ตั้งหลังนี่ขั้นมือเลยเดี๋ยวนี้เฮ้ยสิออกออกนะสิออกออกนะ
เอาเข้ายาก
อืมอู้มันแคบนะ
ขนาด
ถ้ากาวไปเปล่า
ทำอยู่ข้างนอกยังเอาเข้ายากเลย
เอากดเลย
กึบเขาไอ้นี่
เลย
นั่นนี่
อ๋อ
แห้ง
ไม่ยอมทำ
มันกระเด็นออกอยู่เว้ย
โอ้ดีนะมันกระเด็นออกเลยนี่แล้วเราสวยอ่ะ โอ้
ไม่ยอม มันไม่ยอม
เอา เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับทุกคน นี่แหละมันแห้งมันแห้งมันอยู่ในหมองนี่แหละสร้างในมาครับมันใส่ได้มันสีแห้งเลย
ไม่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 ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ยังยัง อ่ะ ก็ แต่งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวกำลังประกอบครับนี่ พี่น้อง ช่างล้อบอกว่ายกล้อแน่นอนครับคันนี้ <laughs> ปึ๊ดปึ๊ดเลยครับ
เป็นเดือนเหรอ
แล้วนี่ไปใส่ต่อนี่
ไปเมือง
เพื่อเมืองบุรีรัมย์ เราไปทางไหนอีก
หน้าโพสตึก
นาโวสตึก
แล้วก็ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เชียงยืน
ศรีเกต
ขอนแก่น
ศรีเกต
ที่เกตผู้ไหน
ผ่านบ่
ไม่ได้ไป เป็นงานเป็นประเทศที่ไหน
เอาเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ